สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยในช่องรถครอบครัวมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้จะพามาอัปเดตรถครอบครัวนะคะบอกได้เลยว่าโซนด้านนี้จะมีแต่รถครอบครัวและกระบะล้วนๆเลยนะคะ แต่วันนี้จะพามาอัปเดต Fortuner มือสองนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เรา บอกเลยนะคะมีแต่รุ่นน่าใช้และราคาดีราคาถูกดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะอัปเดตนะคะโปรโมชั่นสุดเด็ดนะคะให้กับประจำเดือนเลยกรกฎาคมนี้ใครมีแผนใช้รถอยู่นะคะเพชรยนต์เราจัดโปรให้เช่นเคยอยู่แล้วนะคะชอบรุ่นไหนดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะเดี๋ยวจะพาอัปเดตนะคะบอกเลยว่ารถครอบครัวหรือว่า Fortuner มือสองเราเนี่ยเติมสต็อกแบบแน่นๆแล้วนะคะใครตามหาอยู่นะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยพี่ๆคะรถสวยทุกคันนะคะมีรุ่นไหนน่าใช้งานบ้างมาดูคันแรกกันนะคะคันนี้เลยหล่อๆแบบนี้คุณพี่ขาบอกได้เลยว่าฮอตฮิตมากตอนนี้นะคะรุ่นนี้นะคะได้เป็นตัว Fortuner นะคะ Black Top นะรุ่นนี้เป็นตัว Black Top หรือว่า Legender นั่นเองนะคะ สองจุดสี่ นะคะตัวนี้เป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender นะคะเป็นตัว Black Top สวยและราคาดีนะคะนี่เลยทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าห้า ทะเบียนสวยๆแบบนี้รูปตั้งหน้าตานะคะหล่อเหลาเอาการไฟหน้าอยู่สภาพสวยเดิมเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูสคบนิดนึงนะคะคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะกับตัว Legender สองจุดสี่ ตัว Black Top นะคะขับสอง ตัวนี้นะคะได้ราคามาที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทถ้วนเลยคุณพี่รถปี ยี่สิบ ขอโทษทีค่ะคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ตัวขับสี่นะตัวนี้เป็นตัวขับสี่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะใครมองหา Fortuner นะคะตัว Legender อยู่นะคะวันนี้จัดมาให้ดูสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นพี่ๆค่ะคันนี้เป็นรถใช้งานรถหน่วยงานประวัติศูนย์ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นสภาพสวยนะสวยกริปเดิมนะรับประกันโครงสร้างมาให้อีกเช่นเดียวกันค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะท่านไหนมองหาอยู่สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยและคันถัดมาเลยนี่นะคะอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่รับ Fortuner เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยสวยประหยัดคุ้มค่าไปจากป้ายแดงแน่นอนคุณพี่ค่ะคันนี้ขออนุญาตนะคะคุณพี่ อ่ะให้ดูกันนิดนึงนะคะสำหรับภายในคันนี้รุ่นนี้นะคะได้ในส่วนของหูไมล์น้อยมากคันนี้นะคะได้ Fortuner สองจุดสี่ Legender ตัว Black Top เช่นเดียวกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะไมล์ หมื่นเก้าพัน ไมล์แท้โรงงานเลยนะคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Legender Black Top นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หมื่นเก้าพัน ค่ะคุณพี่ใครตามหาอยู่นะคะคันนี้บอกเลยว่ามาครบแล้วเรียบร้อยภายในนะคะสวยกริปออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยมาพร้อมสีขาวมุกและหล่อแบบนี้มาให้ค่ะคุณพี่นี่ เป็นเครื่องยนต์ขับสองนะคันนี้ได้เป็นตัวนะคะ สองจุดสี่ Legender Black Top ปี ยี่สิบเอ็ด ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะใครตามหาอยู่คันนี้ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นถือว่าราคาค่อนข้างดี และเป็นรุ่นที่ใช้งานดีเหมือนกัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขับสองนะคะแล้วก็เครื่องนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขับสี่ท็อปสุดเลยนะคะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Legender นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทตัวขับสี่นะไมล์ประมาณแสนต้นนะคะตัวนี้ไมล์หมื่นเก้าจัดได้เลยสวยทุกคันค่ะคุณพี่การันตีมาให้ความสวยความเดินจัดเต็มให้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะถ้าเกิดว่าเรทฟรีดาวน์นะคะประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด เลยนะคะสองคันนี้แพ็คคู่มาให้แล้วนะคะสำหรับใครมองหาโฉมใหม่อยู่นะจัดได้เลยสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะหรือถัดมาเลยนะคะคุณลูกค้าจะอยากได้ราคาที่มันเบาลงหน่อยนิดนึงนะคะก็จัดตัวนี้ได้เลย สองจุดสี่ วี นะคะตัว ตัวเริ่มต้นนะคะหรือว่าตัว Minor Change นั่นเองนะคะวันนี้ก็จัดมาให้รถปี ยี่สิบสอง ค่ะ สีขาวมุกสภาพสวยเลยนะคะรถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ หนึ่งแสน โลเท่านั้นเลยคุณพี่ขามาได้เป็นสีขาวมุกแล้วหล่อแบบนี้มาให้แล้วปี ยี่สิบสอง หน้าสวยๆหน้าหล่อๆแบบนี้เลยกระจังหน้าอยู่สภาพสวยเดิมนะคะแล้วก็โครงสร้างต่างๆนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่กล้องรอบคันมีมาให้ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะเกียร์ออโต้เบาะหนังสภาพสวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆใครตามหาอยู่นะคะกับ Fortuner มือสองที่เพชรยนต์นะคะมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันเลยสำหรับตอนนี้เติมสต็อกแน่นๆแล้วนะคะใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะเรทฟรีดาวน์คันนี้นะบอกเลยว่าได้แค่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะประมาณ Fortuner ตอนนี้นะคะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะสำหรับใครสนใจก็ติดต่อคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะสองคันนู้นจะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะคะประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะคะหรือว่าจะเป็นอีกสีดำเราก็มีให้ค่ะคุณพี่นี่เลยนะคะบอดี้สีดำคันนี้นะคะตัวนี้ได้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะปี สิบแปด ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน เท่านั้นเลยนะคะ Fortuner สีดำหล่อๆสำหรับใครสนใจนะคะรุ่นนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี กับบอดี้สีดำนะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะใครตามหาอยากผ่อนเบาๆ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะก็สามารถออกรถคนเดียวได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้หรือคันถัดมาเลยคุณพี่ขาคันนี้กับบอดี้สีขาวอีกแล้วค่ะ สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด นะคะคันนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆขานี่เลย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัว สองจุดสี่ วี เช่นเดียวกันขับสองค่ะด้านหน้าตัวรถดีไซน์ด้วยกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้ไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าวเลยสภาพสวยเดิมแบบนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆนะสวยครบจบภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะสีน้ำตาลหล่อๆแบบนี้นะคะจอทัชสกรีนเกียร์ออโต้มีมาให้ครบเลยนะคะไฟทงไฟท้ายอยู่สภาพสวยๆแบบนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษตอนนี้นะคะ ซื้อกับนุชในคลิปนี้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ไปเลย คนละ หนึ่ง ปีไม่พอเท่านั้นเนี่ยวันมารับรถเดี๋ยวให้ค่าน้ำมันเต็มถังเลยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยสุดพิเศษตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะสนใจรุ่นไหนก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลย และคันถัดมานะคะกับบอดี้สีบรอนซ์เงินคันนี้ สองจุดสี่ วี มาในปี สองพันสิบเก้า ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนสามค่ะพี่ๆขาภายในนิดนึง นี่เลย ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ มาพร้อมจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction สภาพสวย push start มีมาให้แบบครบๆแบบนี้แล้วเรียบร้อย คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างขายดีอีกเหมือนกัน ได้ปี สิบเก้า ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจคันไหนก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะโสดทุกคันนะที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีคันไหนติดจองเลยนะ วันนี้วันที่ สอง เดือน เจ็ด นะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่มีคันไหนติดจองนะที่พาอัปเดตตอนนี้นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยอัปเดตล่าสุดคือ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ สองจุดสี่ วี ค่ะพี่ๆขาสีน้ำสีเทาดำนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามีเยอะมากตอนนี้นะคะ ใครที่อยากได้แบบราคาเบาๆ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองจุดสี่ วี ปี สิบเก้า ไมล์แสนอีก แปดพัน โลเท่านั้น อ่ะ มาดูกันภายในนิดนึงค่ะพี่ๆนี่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้เกียร์ออโต้ภายในออปชั่นจัดเต็มมาให้เบาะนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามาทั้งหมดเลยนะสำหรับ Fortuner รถนี้มีเข้ามาแบบเติมสต็อกแน่นๆเลย ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สี่สี่สี่ เจ็ดเก้าแปดสอง นั่นเองนะคะ และคันสุดท้ายเลยคุณพี่สีดำหล่อๆแบบนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ คันนี้มีอยู่ สาม คันนะสำหรับตัวโฉมนี้มีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยวจบท้ายด้วยสีดำคันนี้เลยนะคะ พี่ๆขาใครตามหาอยู่นะ คันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆ และกับบอดี้สีดำด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว สองจุดสี่ Legender นะคะ ตัว Leader มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาบอกเลยว่าย่อมเยาแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ราคาดีราคาโดนแน่นอนนะ ดูจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะ ดีไซน์ได้หล่อเหลามากๆเลย บอดี้โครงสร้างแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแน่นอนค่ะ คุณพี่ไม่มีช้ำนะ ราคาดีค่ะ คันนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านนะคะ ตัวนี้อ่ะให้ดูนิดนึงภายใน นี่เลยนะ สองจุดสี่ นะคะ ตัว Legender นะคะ ตัว Legender อีกแล้วนะ คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะคะ หนึ่งล้านเก้าหมื่น นะคะ กับไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง อ่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้น เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะ คุณพี่ภายในสวยหรู ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้ โอ้โห นะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Legender นี่ค่ะเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ได้รถปีใหม่ด้วยใช้งานดีเลย มากับบอดี้สีดำหล่อๆแบบนี้มาให้เลยพี่ๆขาใครตามหาอยู่นะ จัดได้จัดเลย ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้าพันนะ โดยประมาณเนาะสำหรับรุ่นตัว Legender นะคะ ใครตามหาอยู่นะ จัดได้เลยค่ะพี่ๆขาโสดทุกคัน การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน รถของเรามีการคัดเกรดคุณภาพมาให้ทุกๆคันเลยนะคะ สนใจคันไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดหลังบ้านได้เลย ที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ และนี่คือนะคะนุชอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะพี่ๆค่ะมีมากกว่า ยี่สิบ คันเลยนะสำหรับตัว Fortuner ตอนนี้ใครมองหา Fortuner มือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถนะคะ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ อาชีพอะไรแบบไหนก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลย และทุกคันนะคะออกได้ทุกอาชีพนะพี่ๆค่ะไม่มีงบดาวก็ยังออกได้สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี สนใจคันไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีแผนใช้รถอยู่นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ที่บริษัทของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะบอกเลยว่ารถสวยทุกคัน เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าทุกคัน ข้อดีเลยได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เช็คประวัติศูนย์ได้ชัดเจนนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม่มาแน่นอน สนใจท่านไหนนะคะ สามารถสอบถามมาเลยที่เบอร์โทรด้านล่าง และสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถ Fortuner มือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ